สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียนยุวชนอายุไม่เกิน 23 ปี กัมพูชา U23 เอาชนะบรูไน U23 ไป 5-0 และทีมชาติไทยเอาชนะเมียนมาไป 3-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก HJK เฮลซิงกิพ่ายกับด้านคาราบักไป 1-2 ฮังเคนเอาชนะด้านซันกิริตไป 5-0 เบดาบิสเอาชนะด้านซารินสกี้ไป 1-0 ดานิโปเสมอสลาเวียปาไป 1-1 โลโกโดเลตนะครับเอาชนะทางด้านแอตตานาไป 5-1 บาเต้โบริซอฟเสมอทางด้านเชอริฟเตลโพไป 2-2 และลาซิ่งเก่งนะครับเสมอโอลิมเปียกอสนะครับไป 1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก อาโตเบ้นะครับพ่ายกับด้านเซฟซี่ไป 0-1 โปกอนเอาชนะด้านเกนไป 2-1 ลิงคอนเลสนะครับพ่ายกับด้านบอนกานี่ไป 1-3 FC ฟิลนิตพ่ายกับด้านโบโดกิมไป 0-3 บานเอาชนะทางด้านของอาลัวค่าไป 3-1 ออสเตรียเวียนนาพ่ายกับด้านลิเกียวอร์ซอไป 3-5 ลิกกี้โซเฟียนะครับเอาชนะทางด้านฮาโปเอลเบียเชวาไป 2-1 มัคคาบีเทอาวีเอาชนะของ AEK ลานากาไป 1-0 กาซีลายูไนเต็ดนะครับพ่ายกับด้านวิกตอเรียพันเซนไป 0-2 ฮาโปเอล เอาชนะทางด้านของดีล่ากอรี่ไป 1-0 เฟเรนวารอสซี่เอาชนะทางด้านของฮาลุมสปาร์ตันไป 2-1 นอตเยลันเอาชนะด้านของสเตโอบูคาเลสนะครับไป 2-0 ลีการ์ดนะครับพ่ายกับด้านทเวนเต้ไป 0-3 เดนาโมเคียฟเอาชนะด้านอาริสไป 2-1 PAOK นะครับเอาชนะไอดุสปิทไป 3-0 มิเชแลนด์เอาชนะด้านโอโมเนียนิโคเซียไป 5-1 ปาติซานีทิลาน่านะครับเอาชนะทางด้านของเวเมล่านะครับไป 1-0 สวิส เฮปเพเลนนะครับเอาชนะทางด้านของสตาร์เกนนะครับไป 2-1 สปาร์ตักเทอร์นาวาเอาชนะด้านเลพอร์ตนันไป 3-1 เนมอร์กอสโนนะครับพ่ายกับด้านของ คาจานนะครับไป 1-4 โอซีเยกเอาชนะทางด้านอานาดาเดมิสเปอร์ไป อาคูเลลี่นะครับพ่ายกับน่านขับบูธไป1-5 เบซิตัสเอาชนะเนฟซี่บาคูไป2-1 ริเยกาเอาชนะทางด้านของบีทอฟ ซาฟนะครับ36นะครับไป2-0 มาริบอลพ่ายกับด้านเฟเนบาเช่ไป0-3 เอแซดอักมาเอาชนะทางด้านของซานต้าโคโลมานะครับไป2-0 ลูเซิร์นเสมอฮิเบอร์เนียนไป2-2 ดอลลี่ซิตี้เอาชนะทางด้านของโทบอลคอสเตเนนะครับไป1-0 ฮาร์ตออฟมิเทเลียนเอาชนะโรเซนบอกไป3-1 FK ปฏิซานเวลเกตนะครับ เอาชนะทางด้านของซาบานนะครับ FA ไป2-0 และทางด้านของเดเวนสนีนะครับ VSC ครับพ่ายกับด้านลาปิดเวียนนาไป0-5 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ